สวัสดีเหล่านักเล่นเกมมือถือทุกท่านนะครับพบกับทีมงาน Mustplay กันอีกครั้งในการ Review เกมเด่นเกมน่าเล่นประจำสัปดาห์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับห้าเกมมือถือต้องเล่นที่เรานำเสนอไปเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันมีแต่เกมเด็ดๆเจ๋งๆทั้งนั้นเลยแล้วก็ไปสะดุดเจอกับเกม MOBA เกมหนึ่งซึ่งเกมนี้เนี่ยบอกเลยว่า โหนี่คือผู้ท้าชิงรายใหม่ของ เกม MOBA มือถือหลายๆเจ้าด้วยกันนะครับผมเรียกว่ามันดูเดือดแน่นอนฮะ และเกมที่เราจะมา Review กันต่อไปนี้เนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์อินเตอร์ครับผมเป็นเกม MOBA ที่เราพูดถึงเนี่ยแหละครับใช่ละครับเกมนี้แหละครับคือ Heroes Evolved นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าภายในเกม Heroes Evolved นั้นเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจแล้วทำไมมันถึงพีคในสัปดาห์นี้กันครับ อย่างที่เราได้บอกกันครับว่าเกมนี้เนี่ยมันคือ MOBA น้องใหม่เลยเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของรูปแบบเกมเนี่ยก็คือ MOBA ห้าต่อห้าแล้วก็มีแผนที่แบบสามเลน ในแมตช์นะครับก็จะมีทั้งหมดสามโหมดหลักด้วยกันโหมดการเล่นนะก็จะมีทั้งแบบ Quick Start ก็คือเล่นแบบ Quick Play เล่นธรรมดาชิวๆขำๆไปโหมด Rank โหมดไต่ระดับอันดับของเรานั่นเองก็เล่นเอาจริงเอาจังหน่อยแล้วก็อีกอันหนึ่งคือ พี วี พี เล่นแบบโซโล่หรือว่าเล่นช่วยกันแบบปาร์ตี้ก็จะมีแบบห้าต่อห้าแล้วก็ Co-op กับ เอ ไอ คือเล่นเองก็ได้ เดี๋ยวเราเล่นแบบห้าต่อห้า พี วี พี ละกัน อันนี้เล่นช่วยกันกับ เอ ไอ นะครับผมก็อย่างที่เห็นว่ามีตัวเราห้าตัวห้าคนโทษทีมีตัวเราห้าคนแล้วก็มีบอทอีกห้าตัว
Life is blood.
เริ่มต้นเราก็มาดูก่อนครับในเรื่องของฮีโร่ฮีโร่ของเกมนี้เนี่ยก็ มีอยู่ประมาณห้าสิบกว่าตัว ซึ่งอันนี้ก็นี่แค่บางส่วนนะครับยังปลดล็อกกันไม่หมดฉะนั้นก็เราสามารถเลือกได้ตามนี้ แล้วก็จะมีตำแหน่งของฮีโร่ต่างๆเนี่ยไม่เหมือนกันก็จะมีทั้งแบบ โจมตีระยะไกล ระยะใกล้นะฮะเป็นตัว gank ตัว carry ตัวแท้งตามนั้นนะครับผมแล้วก็มี skill ต่างๆมีทั้ง skill passive skill ที่สามารถใช้ได้ปกติทั้ง buff ทั้งโจมตีรวมไปถึง skill ที่เรียกว่าเป็น ultimate ด้วยนะฮะก็เรียกว่า basic ของหลัก MOBA สากลทั่วไปเลย
This era,
อ่าเดี๋ยว ผมจะ
these people,
เลือกเล่นตัวนี้ดู
so many problems.
อ่าลืมไปมีเพิ่มเติมฮีโร่แต่ละตัวเนี่ยบางตัวนะครับก็จะมี skin ด้วย ไม่เหมือนกัน อ่าเดี๋ยวเราจะเล่นตัวนี้ครับ อ่า เริ่มต้นมาก็ตัวเกมเนี่ยสไตล์มันก็คือ MOBA ที่เราเห็นกันทั่วไปครับผมแต่ทีเนี้ยอย่างแรกเลยเกมเนี้ย ตั้งแต่แรกสิ่งที่ผมเห็นเลยก็คือ creep ออกมาเลยครับทันทีครับพวกเหล่า creep พวกอะไรเนี่ย minion เนี่ยออกมาเลยทันทีไม่มีการรอ cooldown ให้เตรียมพร้อมก่อนเข้าไปนะฮะ ก็เรียกว่าซัดก็ซัดเลยออกของออกทันทีใส่ skill ใส่เลยเห็นไหมครับแป๊บเดียวเอง first blood ไม่ถึงหนึ่งไม่ถึงหนึ่งนาทีเนี่ย first blood และไวมาก สำหรับคนที่ไม่เคยเล่น MOBA มาก่อนก็อธิบายก่อนละกันว่า MOBA มันเป็นแนวยังไงนะครับ มันก็คือแนวเกมที่ จับผู้เล่นหลายๆคนนะครับ มาอยู่ใน พื้นที่สนามสู้เดียวกัน แล้วก็ทำการปะทะกันเองนะฮะ โดยจะมีแผนที่เนี่ยเป็นเลนสามบ้างเลนสองบ้างแล้วแต่ แล้วก็แต่ละ แต่ละคนเนี่ยก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันไปในทีมของเขา เป้าหมายหลักของเราก็คือทำลายป้อมปราการฝั่งตรงข้ามให้ได้ ถ้าทำลายจนหมด หรือทำลายไปจนถึงแกนกลางของป้อมได้ก็ชนะไป อันนี้คือกติกาแบบเบสิกง่ายๆของ MOBA ตามความเข้าใจนะฮะ ก็เอาแบบว่าเรียกว่า ง่ายๆแล้วกันเนาะ โดยส่วนตัวผมเองก็เป็นคนที่ไม่ได้ ไม่ได้เป็นคนที่โปรเรื่อง MOBA นะครับ ก็ พอรู้รายละเอียดของเกมนี้บ้าง อ่า สิ่งที่เราเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือ ระบบของเกมนี้เนี่ยจะมีระบบที่เรียกว่าปักหวาดนะฮะ จะมีทั้งแบบว่า observe กับ detect ก็เปิดไว้ครับผมเพื่อที่จะสังเกตการว่า ศัตรูเนี่ยมาจากทางไหนเราจะได้เตรียมตัวแล้วก็รับมือได้ทัน เนี่ยใช้เวลาประมาณ สาม นาทีครับ ฆ่ากันมันมากเลยอ่ะ อันนี้คือ เอ ไอ นะ แต่ถ้าเกิดว่าคนจริงๆเนี่ยอาจจะนานกว่านิดหน่อย แต่เกมนี้ถือว่าไม่ช้าจนเกินไป อันนี้คือจุดเด่นเลยนะฮะ เนี่ยแป๊บเดียวเลนกลางเนี่ย จะเคลียร์ป้อมที่สองได้แล้ว ใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีเองนะฮะ ถือว่าเป็นการเล่นเกมที่เร็วมาก คือ game time ของเกมนี้เร็วใช้ได้เลย อุ้ย โดน ป้อมเก็บ มี skill เขาเรียกว่า skill teleport ด้วยนะฮะ เผื่อไว้สำหรับ skill ติดตัวของตัวละครทุกตัวนะฮะ คือจะมี teleport ด้วย เอาไว้สำหรับ warp ไปในที่ต่างๆได้ เรียกว่าช่วยเพื่อนได้ทันท่วงทีนั่นเอง ตรวจเช็คได้ครับว่าใครอยู่เลนไหน แล้วต้องทำอย่างไรบ้าง ก็อยู่ที่การตัดสินใจของเราแล้วก็อยู่ที่ทีมนะฮะ ก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะไม่มี ระบบแชทพูดคุย เพราะว่าด้าน ถ้าสังเกตตรงแผนที่ดีๆที่เห็นเป็นรูปไมค์กับลำโพงที่ปิดอยู่นะครับ นั่นคือระบบสำหรับในการ แชท นะฮะกับเพื่อนร่วมทีม ซึ่งแน่นอนว่าการแชทเนี่ยมันทำให้เราสะดวกมากขึ้นครับผมสามารถเปิดไมโครโฟนพูดคุยผ่านกับ เพื่อนๆได้ มีไมโครโฟนมีแชทมาขนาดนี้ก็อย่าไป พิมพ์อะไร เสียหายหายไม่ดีนะครับ เดี๋ยวทำให้เกมเนี่ยเสียอรรถรสนะฮะ ก็ถ้าถึงแกนกลางแล้วทำลายแกนกลางได้ก็ชนะไป เรียบร้อยฮะ ชนะแล้วฮะ ก็สังเกตนะครับก็จะมีสกอร์บอกครับว่าชนะแล้วได้อะไรได้เงินเท่าไหร่มี reward ยังไงบ้างก็เหมือนกับเกม MOBA ทั่วไปครับที่มี การบอกสถิติแบบนี้นะฮะออกของอะไรไปบ้าง kill ไปเท่าไหร่ตายไปเท่าไหร่ช่วยใครไปบ้างนะฮะ โอ้เรียกว่า สู้กับ เอ ไอ นี่ยับนะฮะแต่ถ้าเกิดกับคนนี่ไม่เบาแต่สิ่งที่จุดสังเกตที่เราเห็นได้ก็คือตัวเกมเนี่ยมีความไวมากครับใช้เวลาแปดนาทีนี่ก็คือจบแล้วเกมจบแล้วสำหรับโหมด เอ ไอ นะแต่ถ้าเกิดกับโหมดคนด้วยกันเนี่ยอาจจะใช้เวลาตั้งแต่ สิบถึงยี่สิบ นาทีซึ่งก็ถือว่า เร็วกว่าเกม MOBA ปกติทั่วไปเยอะครับ เรียกว่าจุดเด่นเลยนะครับสำหรับเกมนี้ที่ เน้นในเรื่องของ speed มี quest ให้เล่นมีรางวัลให้เก็บนะฮะเรียกว่าถ้าทำ quest ผ่านก็รับรางวัลไปมีทั้งรายวันมีทั้งแบบภารกิจ ทั่วไปเก็บไปได้เรื่อยๆสะสมแต้มมีครบแต้มเมื่อไหร่ก็ เอาไป จัดได้นะฮะเนี่ยได้กล่องแล้วประมาณนี้ เช็คอิน หนึ่งวันสองวันเจ็ดวันได้อะไรก็ เลือกได้ level up อ่าก็มีรางวัลให้เก็บเช่นเดียวกัน ถือว่าเป็นระบบ quest ที่ทำออกมาที่เรียกว่า เอาใจคนเล่นนะเนาะเอาใจคนเล่นหน้าใหม่ อันนี้รายวัน เขาบอกว่าตั้งแต่ เที่ยงถึงบ่ายสองนะฮะ login ภายในเที่ยงถึงบ่ายสองก็จะได้ของไปมีสามเวลานะมีเที่ยงถึงบ่ายสอง หกโมงถึงสองทุ่มสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนก็จะได้ gift pack นะฮะ ตามนี้ แต่ว่าตอนนี้ไม่ทันแล้วนะฮะ มาดูร้านค้ากันหน่อยร้านค้าก็จะมีขายเยอะแยะเลยครับมีขาย skin ขายฮีโร่อันนี้หลักๆเลยฮีโร่ก็สามารถซื้อได้ผ่านทางทอง gem หรือว่าโทเก้นก็ได้โทเก้นนี่ก็อย่างที่เรารู้กันครับคือเติมเงินนั่นเองนะฮะ มีหลายตัวให้เลือกเลยส่วนใหญ่แล้วฮีโร่พวกนี้เนี่ยก็จะมาจาก ประวัติศาสตร์ของโลกแล้วก็รวมไปถึงพวกเหล่าเทพต่างๆที่อยู่นะปรากฏในตามพวกปกรณัมเทพต่างๆหลายๆเจ้ามารวมกันนะฮะก็ที่เห็นได้ชัดเลยก็จะมีอ่ะตัวสามก๊กเงี้ยอย่างลิโป้ก็มีนะอ่านี่อันไหนเอ่ยเนี่ยก่อน อ่านี่คือลิโป้นี่คือกวนอูนะฮะมู่หลานก็มีอ่ะอันนี้มู่หลานนี่เป็นเขาเรียกว่าวีรสตรีทหารจีนเลยนะอืม ซุนหงอคงนะฮะนี่ก็มี แล้วก็มีตัวแบบว่าฮีโร่เหมือน The Lord of the Ring นะฮะจากซีรีส์ The Lord of the Ring อย่างไอเดนก็นึกนึกเอานะครับเหมือนใครฮะ คล้ายๆเหมือนเลโกลัสเนาะ อ่าคล้ายๆเหมือนเลโกลัสแบบนี้นะฮะเป็นต้นแล้วก็มี skin ให้ได้เลือกด้วยถ้าใครมีฮีโร่นะฮะอยากแต่งชุดสวยๆให้ฮีโร่ก็เลือกได้อย่างนอตฟาราตูเนี่ยอันนี้ก็ชุดเท่นะมาเป็นแบบ อยากได้แบบ ทรงเหมือนแบบแดคูล่าอลูคาร์ในคาสเซิลเวเนียหรือจะทรงแบบ แดคูล่าหล่อๆสไตล์แบบ light novel อะไรเงี้ยผมว่าโอเคเรื่องศิลป์เรื่องอะไรต่างๆผมผมผมดูแล้วผมชอบนะทำสวยนะฮะสำหรับศิลป์ในเรื่องของภาพฮีโร่แต่ละตัวเนี่ยถือว่าดี อันต่อมาคือ Glyph ครับผมจะบอกว่าเป็นโหมดเหมือนคล้ายๆกับการติดตั้ง rune ละกันอืมเหมือนกับการติดตั้ง rune ของเกม MOBA นะครับผมก็เวลาใช้ก็กดติดตั้งเข้าไปมันก็จะมีอัญมณีเนี่ยก็จะมีอัญมณีที่มีหลากหลายเลเวลครับตั้งแต่เลเวลหนึ่งยันเลเวลสาม ทีนี้ความสามารถของแต่ละเลเวลเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน อย่างอันนี้เพิ่ม เอช พี อันนี้ เพิ่ม damage อันนี้เพิ่ม speed อะไรอย่างนี้เป็นต้น และถ้าเกิดว่าเรามีเลเวลที่ มากขึ้น มี Jewel หรืออัญมณีเนี่ยที่ตามที่เขากำหนดให้เนี่ยไอ้พวก skill ของ Glyph List พวกนี้ก็จะปลดล็อกครับซึ่ง Glyph List แต่ละอันเนี่ยก็จะมีความสามารถบอกว่า ความสามารถนี้เป็นแบบนี้ความสามารถนี้เป็นแบบนี้นะอะไรประมาณนี้อย่างอันนี้เนี่ยอ่า Glyph List ที่เพิ่งปลดล็อกไปเมื่อกี้คือ Bulldozer เพิ่ม damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีใส่ ป้อมนะฮะ ก็เข้าใจง่าย รวมไปถึงระบบ skill เนี่ยก็อ่านง่ายครับเข้าใจไม่ยากนะครับผมมีทั้งภาพประกอบมีทั้งบอกด้วยว่า skill นี้เป็น skill buff หรือเป็น skill ที่ใช้โจมตีซึ่งอันนี้บอกชัดเจนด้วยเช่นกัน น่าสนใจครับตรงนี้ เรามาดูในส่วนของกราฟิกกันบ้างกราฟิกในเกมเป็นรูปแบบ สาม ดี นะฮะก็เรียกว่าความสวยเนี่ยพอๆกับ ระดับ MOBA พี ซี เลยก็ว่าได้นะฮะ ทำสวยครับทำทำสวยงามใช้ได้แล้วก็มีความลื่นไหลอยู่พอสมควรแล้วก็ตัว กราฟิกเนี่ยสามารถปรับได้สามระดับมีทั้งแบบ low medium high ก็ขึ้นอยู่กับสเปคมือถือที่คุณใช้ครับว่าคุณใช้สเปคมือถือแบบไหนที่ เหมาะกับเกมนี้มากที่สุดก็เลือกเอาตามใจชอบ สำหรับส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นการยัดเอา MOBA เด่นๆนะฮะของเกมเกมนั้นนะฮะทั้งของ พี ซี ทั้งของมือถือเอ่ยเอามารวมกันแล้วทำให้ เกมเนี่ยมันปรับให้ เร็วขึ้นมี gameplay ที่เร็วขึ้นจบง่ายใช้เวลาสั้นผมว่านี่คือน่าจะเป็นคอนเซปต์ของ Heroes Evolved ก็ถือว่าทำออกมาได้ตรงโจทย์ครับนำเอาจุดเด่นของหลายๆเกมมาใช้ เรียกว่าลงตัวครับมีส่วนผสมที่ลงตัวใช้ได้ จุดแต่จุดที่ผมไม่ค่อยประทับใจอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ ความเร็วในการเตรียมตัวก่อนเริ่มเกมเนี่ยมันเร็วเกินไปเร็วจนตามไม่ทันเลยนะฮะเร็วจนตามไม่ทันเพราะฉะนั้นต้องปรับตัวกันสักเล็กน้อยรวมไปถึงเรื่องราวของการออกของเนี่ย ก็ต้องศึกษากันพอสมควรและคนที่ไม่สันทัด MOBA อย่างผมเองเนี่ยบอกเลยว่าถ้า ยืนเออรับประทานอยู่สองนาทีนี่ก็ มีสิทธิ์ป้อมพังไปทั้งเลนเลยก็ว่าได้นะฮะต้องศึกษาและเรียนรู้กันหน่อยนะครับถ้าใครชอบเกม MOBA จริงๆนะสรุปเลยละกันว่าเกมนี้เนี่ย บอกเลยว่าเป็นเกมที่พีคจริงครับพีคอย่างที่เขาว่าจริงๆแล้วก็เป็นเกมที่เชื่อแล้วครับว่าทำไมถึงนิยมกันนะฮะใครที่ยังไม่ได้ลองก็ไปลองดูนะครับผมตอนนี้เขามีเซิร์ฟเวอร์ของโซน C นะครับหรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ไปลองเล่นกันได้ช่วงนี้เห็นว่าหลายคนคนไทยหลายๆคนเนี่ยก็ลงไปเล่นกันเยอะแล้วนะครับผมลองไปดูกันได้ เอาละสุดท้ายนี้ติดตามข่าวสารเกมมือถือของเราได้นะครับที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท Mustplay ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช รวมไปถึง Facebook Fanpage เกมมือถือต้องเล่น Mustplay ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช เช่นกันด้วยนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ทีมงาน Mustplay ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้ามาดูกันว่าเราจะเอาเกมอะไรมา Review กันต่อ สำหรับสัปดาห์นี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและสนุกกับเกมที่เรา Review ครับ สวัสดีครับ